เห็นน้องแดงๆ แล้วไม่กดซื้อได้ยังไงสำหรับใครหลายๆ คนน่าจะโดนตกกันแล้วนะสำหรับแพ็กเกจที่เขาออกมาเนี่ยสำหรับแพ็ค บี เอ็น บี เราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะ จะเป็นแพ็คที่เราเนี่ยสามารถได้รับนะครับในส่วนของตัว Super Rare อาร์ โอ ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วัน แล้วก็จะเป็นแพ็คสองเนี่ย อาร์ โอ ไอ จะอยู่ที่ สามสิบ วันนะ ซึ่งเขาจะมีจำกัดแพ็คไว้อยู่อยู่ที่ สามร้อย อันนี้จะอยู่ที่ สามพัน อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สี่สิบ ยี่สิบ ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจแพ็คไหนเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ด้านบนนะครับว่าแพ็คนั้นเนี่ยเต็มหรือยัง อย่างแพ็คเนี้ยเนี่ยเต็มแล้วนะครับ ยี่สิบ เนี่ยน่าจะมีคนอัดกันอยู่ แล้วก็สำหรับแพ็ค อื่นๆนะที่ใช้เป็นตัวเหรียญเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการซื้อได้เหมือนกัน แต่เราต้องใช้ตัวเหรียญ Decoy นะครับ แล้วก็ตัวแพ็คเนี่ยมันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับ ตัว Decoy เนี่ยเราจะได้รับนะเป็นตัว สูงสุดเลยก็คือตัวแดงเลยนะ แต่ว่ายังไม่สุดอย่างขั้นได้เดฟนะ เออ แต่ว่าถามว่าแพ็คห้าเนี่ยถ้าเปรียบเทียบได้ตัว ตัวแดง สิบสี่ ตัวนี่ก็โอ้โห ถือว่า บินได้แล้วนะ เอาจริงๆ บินได้เลย คือขิงเพื่อนได้อะครับ โดยเฉพาะเอ่อคนที่แบบเกลือๆใช่ไหมเราก็ต้องมีแพ็คจัดหน่อย แล้วก็ในส่วนของ shop นะ ก็จะมีการอัปเดตในส่วนของกล่องที่เป็น box key นะครับ ที่จะต้องใช้กุญแจนะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัว box ticket นะ ไอในส่วนนี้ก็จะเป็นตั๋วครับ แล้วก็มีกล่องอื่นๆ ซึ่งแต่ละกล่องนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็สามารถซื้อได้ไม่จำกัดเนาะ แต่อันนี้เนี่ยมีจำกัดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว dev ด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยตัว dev หมดละ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Battle นะครับ Battle เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทายผลนะครับ แต่ละข้างนะ อันนี้ก็มีการทายผลมาแล้วนะ แต่หลังๆนี่ดูละสีฟ้ามันชนะรัวเลยเว้ยเฮ้ย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ticket นะครับ ก็คือตั๋วที่เราเนี่ยมีอยู่นะ แล้วเราก็เอามาใช้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลย ticket นะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะได้รับนะครับผม ส่วน Market เนี่ยต้องรอเร็วๆนี้นะ แล้วก็โหมดใหม่นะครับที่มาก็คือบอส ซึ่งการตีบอสเนี่ยเราสามารถนำนะครับตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยไปทำการตีได้ครับ ก็คือ เราจะทำการกดโจมตีปุ๊บ แล้วก็กดนี่เลย เราสามารถกดโจมตีได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ตีหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บหน้าสี NFT ทีนี้เราก็มาดูครับ เราก็จะได้ตัวไอเทมมานะครับ ไอเทมมานี่มันจะเป็นตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมให้กับตัว decoy ของเรา อ่ะ แล้วเราก็สามารถกดใส่ได้ครับ มันต้องกด มันต้องไปกดที่หน้า NFT ของเราครับ อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการใส่นะครับ ใส่ import invest เข้าไป เราต้องใส่ตัวที่ได้เยอะที่สุด อ่า โอเค ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี สำหรับการเล่นนะครับ ก็คือเอาไว้รีวิวนะ เออจะมีอีกอันหนึ่งที่เอาไว้ซุ่มซ้อมนะครับ เดี๋ยวตัวมันจะเยอะเกินไปนะครับ ก็เอาแบบขำๆแล้วกันนะ อันนี้เป็นตัวแยกออกมาครับ ก็คืออันนี้เป็นอันอันแรก ๆ เลยที่เอ่อต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เติมเติมผิด ไอ ดี ครับ มันก็เลยกลายว่ามีสี่ครับ แล้วเออก็เปิดเล่น ๆ ไปด้วยครับ บางทีก็เปิดเล่น ๆ แบบได้ตัวมาอย่างเงี้ย เออได้เหรียญมาเนี้ยขุดจากตอนแรกเนี่ย ก็เปิดมานี่เลยนะครับสองตัวนี้ก่อน แล้วก็อีกวันนึงก็เปิดเปิดตัวนี้มานะครับ แล้วก็ค่อยมาสุ่มนะครับ ตัวเหรียญไปเรื่อยๆ เออ แล้วคิดว่า เอ้ย เราอยากเปิดเพิ่มสักตัวหนึ่งเอาไว้แบบขำๆไหนๆก็มีนะอะไรอย่างงี้ก็เลยเอาอันนี้มานะครับ อ่ะ พอเราใส่ของแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาอันนี้เติมเข้าไปได้นะครับ ตัวของ อ่า เห็นไหมครับ มันก็นิดหน่อยครับ แต่ละวันมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ นี่ครับ มันจะบวก แต่มันบวกไม่ได้เยอะนะ มันบวกแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังดีนะ ยังเป็นไอเทมที่เสริมเข้ามา แล้วถ้าเกิดเราอยากตีอีกเนี่ย เราก็ต้องทำการไปทำการขุดนะครับ ขุด ขุดต่อ ก็คือต้องเน้นตัวครับ ถ้ายิ่งมีตัวเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าไอเทมเต็มตัวครับ แล้วก็ตัวแพ็คนี้นะครับ จากที่ดูนะ อ่า ถ้าเป็น ห้า บี เอ็น บี เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ตัว ห้า บี เอ็น บี เนี่ย มันจะตกอยู่ที่ ห้า ห้า บี เอ็น บี ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ อ่า แล้วก็ สาม บี เอ็น บี เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย เหรียญนะครับ เก้าร้อย เหรียญนะ แต่ต้องดูราคาของ บี เอ็น บี ว่าขึ้นลงยังไงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าราคาขึ้นเนี่ยก็อาจจะแพงกว่านี้นะ แต่โดยรวมแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ เก้าร้อย เนี่ย ก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะซื้อแพ็คแบบไหนนะ แต่ละแพ็คเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม อืม แล้วก็ในส่วนของตัว Battle นะครับที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย เราก็เอามาใช้ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเค ทีนี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากตีบอสเพิ่มเนี่ย ถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องรอเวลานะ มันจะมีเวลาอยู่ อ่า เห็นไหมครับ รอเวลาอยู่ แล้วก็จะมีอัตราการ drop ด้วยนะครับ กุญแจเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ ถ้าเราได้กุญแจมาเนี่ย เราก็สามารถนำมาทำการเปิดตรงนี้ได้นะครับ เอ่อ ในส่วนนี้เนี่ย เห็นไหมครับ มันยังไม่มีขึ้นนะ อาจจะเป็นกล่องแห่งความลับนะ ต้องรอ มันก็เป็นอะไรที่ลุ้นมากๆเลย อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ภาพรวมของตัวเกม ก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้น กุญแจ มี ticket แล้วก็มีการเพิ่มระบบตีบอสนะครับ มีแพ็กเกจที่น่าสนใจ ส่วนตัวเนี่ยมองก็ว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้เราเล่นเนี่ยได้เยอะขึ้นมากๆเลย แล้วก็ทำให้เนี่ยตัวเกมเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ลองตัดสินใจดูว่าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราพร้อมที่จะลุยก็สามารถจัดได้เลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ